สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการสาธิตวิธีการใช้บีกเกอร์ค่ะ บีกเกอร์เป็นแก้วใสนะคะ ใช้เพื่อบรรจุของเหลวนะคะ หรือสารนะคะ เพื่อทำการละลายสารหรือทำปฏิกิริยาเคมีค่ะ วิธีเทให้ง่ายนะคะ ก็คือเทจากปากบีกเกอร์ค่ะ บีกเกอร์นะคะจะมีขีดบอกปริมาตรค่ะ โดยขีดนะคะก็จะแบบไม่ละเอียดมากนะคะ ก็แค่ประมาณค่าค่ะ แล้วก็บีกเกอร์นะคะจะมีความจุอยู่ประมาณ 5-5,000 มิลลิลิตรค่ะ
วิธีการใช้บีกเกอร์ เลือกขนาดของบีกเกอร์ตามต้องการโดยคำนึงถึงปริมาตรของสารที่ต้องการจะตวง เทสารลงในบีกเกอร์ให้ระดับสารตรงกับขีดบอกปริมาตรของสารที่ต้องการจะตวง โดยในที่นี้เราจะตวงสารปริมาตร 50 มิลลิลิตรค่ะ โดยระหว่างเทให้มองปริมาณสารในระดับสายตา เราก็จะได้สารในปริมาตรที่ต้องการแล้วค่ะ วิธีการล้างบีกเกอร์ เทสารออกจากบีกเกอร์ ใช้แปรงทำความสะอาดและสารซักฟอกทำความสะอาดบีกเกอร์ จากนั้นล้างให้สะอาด เสร็จแล้วก็คว่ำวางไว้บนถาดค่ะ ควรระวังในการใช้บีกเกอร์ เนื่องจากปลายของแปรงทำความสะอาดเป็นเหล็ก จึงไม่ควรทำความสะอาดบีกเกอร์แรงจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้บีกเกอร์เป็นรอยแตก ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ล้างได้